อันนี้หลังจากที่นึ่งไปแล้วนะคะ ใช้เวลา 10-15 นาทีนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็นึ่งถึง 20 นาทีได้นะคะ แต่ 15 นาทีนี้ก็ได้แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไป บดนะคะ ขยี้ให้เขาเนื้อละเอียดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นก็จะมาทำเมนูไข่นกกระทานะคะ หรือไข่เต่านะคะ อันนี้ก็จะเป็น มันม่วงนะคะ อันนี้ มันม่วงตัวนี้เรานึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ แป้งมันค่ะ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ กะทิค่ะ จะใช้เป็นกะทิสดก็ได้นะคะ แต่วันนี้เป็นสะดวกเป็นกะทิกล่องนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ เราก็จะ บดนะคะ บดตัวมันนี้นะคะ ให้ละเอียดเลย ให้เละเลยค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ตอนที่เรา บดนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราใส่เกลือไปด้วยนะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ ก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ ก็ลองทำครั้งแรก ก็กะกะเอาค่ะ ดูจากสูตรของ ใน Google ใน TikTok มานี่แหละค่ะ แล้วก็มาลองปรับใช้ของเรา ดู โอเคค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตอนแรกก็ชั่งมาเลยนะคะ แล้วก็กะกะเอา ไม่อยากให้หวานเยอะ ตามด้วยกะทิค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะคะ นวดให้เข้ากัน ตอนแรกก็คิดว่าไม่เยอะ แต่นี้รู้สึกว่าเหมือนจะเยอะนะคะ ลงไป ลงไป น่าจะได้นะคะ จะว่าไปนะคะ ถ้ามีแป้งสำเร็จ ขายนะ ถ้าเราไม่อยากทำเองนะ ก็หาซื้อได้ค่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะ เขาก็ให้ปั้นเป็นกลมๆนะคะ ไม่ต้องแน่นนะคะ เดี๋ยวมันจะได้แบบพองๆ ก็ปั้นจนหมดนี่นะคะ แล้วเราก็จะนำไปทอดค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะมันก็ขอตัวไปปั้นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาชมวิธีก็ในขั้นตอนทอดเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากเรา ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจากนั้นเราจะนำไปทอดนะคะ ไปชมกันนะคะ ตั้ง กระทะนะจนน้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่นกกระทาของเรานี่นะคะ ลงไปทอดค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งคนเขาค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักแป๊บนึง เดี๋ยวเราค่อย คนแล้วก็คลึงเขา อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ รอให้เขาเซตตัวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆคลึงเขา ได้เวลาคลึงแล้วค่ะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ3นาทีนะ คลึงไปเรื่อยๆนะ ขั้นตอนนี้เมื่อยมาก สีน่าจะใช้ได้แล้วนะ สีที่แรกก็จะประมาณนี้ค่ะ มันก็ไม่ค่อยพองเท่าไหร่ ผลงานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันค่ะ ว้าว ลูกเล็กก็ร่วงนะคะ ลูกใหญ่ก็อยู่ข้างบน เดี๋ยวเราก็จะ ทอดนะคะ ที่เหลือให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชมนะคะผลงานเรา อุ๊ยร้อนค่ะ ว้าว ใช้ได้อยู่นะ แต่ตะกี้เรารีบเอาออก มันก็เลยยังไม่เท่าไหร่ ที่เรารีบเอาออกนะคะเรากลัวมันจะไหม้ เพราะสีมันแบบไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ เราก็กลัว เดี๋ยวกระทะที่สองนะ เดี๋ยวเราก็จะคลึงให้แบบ เน้นๆอีกสักรอบนะคะ เขาเริ่มเซตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคลึงเขาค่ะ 3 นาทีนะคะ เริ่มเลยค่ะ ติดกันแล้ว พอทำออกมาแล้วแบบอร่อยถูกใจแบบก็ภูมิใจค่ะ ดีใจ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเร่งไฟอีกหน่อย เพื่อไล่น้ำมันค่ะ โอเค สีได้แล้ว นี่เลย เดี๋ยวจะไหม้ นี่นะคะ ว้าว เสร็จแล้วก็มาพักบนตะแกรงนะ ที่เราเตรียมไว้ โอ้ นี่จ้ะ นะคะ หน้าตาน่าทานมาก ค่ะ โอ้ยร้อนๆเลย ว้าว หน้าตาน้องน่าทานมาก นี่นะคะ ถือว่าประสบผลสำเร็จ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ใครจะลอง ไปทำตามก็ทำได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ